ดูครับ กบยางตัวใหม่ ดันรู
โดด ใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่ครับ ใส่โลนะ นี่ ดันโลครับ นี่ โดดเป็นลิงเลย โดดเป็นลิงเลย ดันโลครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ติดจังไดล่ะ ติดจังไดของท่านล่ะ โอ้ติดปากลางครับ จับแบบนี้แล้วกัน นี่ครับนี่ กบยางตัวไม้นะครับนี่ ใส่ทันโลครับ กระโดดเป็นลิงเลยครับนี่ 2.9 เซนตัวเบ็ดเบอร์2ครับนี่ ฝากผลงานไว้ด้วยครับยังบ่มีซื้อครับนี่ ก็ยังบ่แน่ใจว่าจะเป็นกบมังกรหรือว่าจังไรครับ นี่ฝากผลงานไว้ด้วยครับ กบยางตัวใหม่นี่ ดันโล ติดตามชมแต้มต่อไปครับ โดนครับ ไม้โหดจังน้อยครับต้องเรียนโหด ใส่สวยครับ นี่ ใส่สวยๆครับ กัดกบยางตัวไม้นะครับ กัดกบยางตัวใหม่ครับ นี่ครับ กัดกบยางตัวใหม่ครับ ขนาดตัวเบ็ดเบอร์2ครับนี่ 2.9 เส้นตัวเบ็ดเบอร์2ครับนี่ ตัวใหม่ครับ ยังบ่มีซื้อนะครับนี่ หมายก็เป็นหมายทุ่งนาน้ำท่วมนะครับมันเป็นไม้บัวครับนี่ โมเมนบอนะครับผมนี่ ฝากผลงานไปด้วยครับใส่สวยๆตามต้ม ส้มแต้มต่อไปครับ ไม้หนามีโตมาก มาแล้วครับ โดดมาเนาะ โอ้บิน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  ต้องวัดบินแบบนี้ครับเดี๋ยวไม้แตก <laughs> ไม้หน้า ต้องวัดบินครับ นี่ ใส่เล็กใส่หน่อยก็โดนครับ นี่ นี่ครับ นี่ สุดตับ V2 ครับผม 2.5 เส้นตัวเบ็ดเบอร์2ครับ หรือว่าแมน 2.5 เส้นตัวเบ็ดเบอร์4ครับผมนี่ สุดตับ V2 ครับผม ปลาหน้าครับ ฝากผลงานไปด้วยครับเชื่อตัวเล็กๆครับ ช้อนหน่อยก็โดนครับ ติดตามชมแต้มต่อไปครับ กันแล้วครับ โดนครับนี่ แต้มที่สอง โอ้ยหลุดพอดี แต้มที่สองหลุดพอดี หลุดพอดี กัดแล้วก็ฉากเลยนะครับ หลุดพอดี แค่น้อยๆครับ กัดแล้วก็หลุดพอดี กัดกระชาก นี่ สุดตับ สุดตับ V2 ครับผมนี่ ฝากผลงานไปด้วยครับแต้มที่สอง กัดแล้วครับ โดนบ่เนาะ โดนครับ วัดเบาๆ วัดเบาๆตัวน้อยๆ ก็โดน นี่ 2.5 เซน นี่ นี่ ขนาด 2.5 เซนครับผมนี่ เล็กใหญ่โดนหมดครับ 2.5 เซน ฝากผลงานมาด้วยครับ 2.5 เซนตัวเป็นเบอร์ 4 สุดยอดครับผม กัดแล้วครับ โดน อ้าปากบอมาเลย มาแล้วมันต้องมีโต ใส่สวยๆนี่ ของธรรมชาติ ไม้เดียวโดน บอกแล้วอย่ากัด นี่ ไม้เดียวโดนครับผม เต็มปากครับ คลองธรรมชาตินะครับด้านหลัง คลองยาวไปเลยครับนี่ กบยางตัวไม้ครับ 2.9 เซน ตัวเบ็ดเบอร์2ครับนี่ กบมังกรครับผมนี่ เต็มปากครับติดตามชมแต้มผลงาน ติดตามชมผลงานแต้มต่อไปครับผมสุดยอด